Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Call of Duty Mobile ในราคาถูกสุดๆ ใช้แค่ Player ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น และยังมีเกมแนว shooting เกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม point สะสมลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนาะก็พูดถึง mg42 กันหน่อยนะครับ ในซีซั่นเก้าเนี่ยก็โดนอีกแล้วนะครับ โดน nerf ซ้ำอีกรอบหนึ่ง ผมมองว่าน่าจะเป็นรอบที่สามที่สี่แล้วปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจะผิดขออภัยนะ มันเป็นรอบที่โดนมาแล้วแบบโดนเรื่อยๆอะครับ ความคล่องตัวเอย ความแม่นยำเอย ซึ่งมันเป็นจุดขายของ mg42 นะครับ มันโดนยับ โดนยับ โดนยับ ถ้าถามว่ามันจะมีวิธีที่จะปลุกมันกลับมายังไงได้บ้าง มันสามารถที่จะแต่งของแต่งให้ทดแทนข้อ ข้อดีที่โดน nerf ไปได้นะครับ แต่มันก็อาจจะคล่องตัวน้อยลงกว่า กว่าสมัยก่อนนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมรับได้ ผมบอกเลยว่าของแต่งที่ผมจะเอาไปเล่นในวันนี้ น่าจะเข้ามือทุกคนแน่นอนนะครับ สายแคมป์เนี่ยของแต่งเซตผมเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ แต่ใครที่ชอบเอาไปวิ่งยิงนะครับ แบบเน้นดันเน้นบุกเยอะไปหน่อย อาจจะมีแบบความต่างบ้างกับเซตที่แบบว่าเซตสมัยก่อนที่เขายังไม่โดน nerf นะครับ ที่แบบแต่งเพิ่มคล่องตัวได้ซูมไวได้อะไรพวกนั้นเนาะ แต่พอเป็นซีซั่นหลังๆเนี่ยที่ mg42 มันโดนหนักๆนะครับ ผมมองว่าเราต้องทดแทนในเรื่องของความแม่นยำลงไปนะครับ ทำให้ปืนมันเนี่ยเสถียรมากขึ้นในระยะไกลๆนะครับ ถ้ามันความแม่นยำน้อยเนี่ยตอนยิงระยะไกลกระสุนมันจะกระจายมันจะบานมันจะบานเป้าออกนะครับ แต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันแม่นอยู่แล้วตรงเหมือนไม้บรรทัดเลยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความแม่นยำเนาะเราก็ถมถมซูมไวถมถมอะไรเงี้ยไปเลยนะครับ แต่พอซีซั่นนี้มันโดน nerf มาบ่อยเนี่ยเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของแต่งเนี่ยมันเป็นยังไงที่ผมจะแนะนำนะครับ คือเซตผมเนี่ยจะเล่นได้ทั้งสายบุกและสายแคมป์นะครับ ยังคงความเป็น mg42 กลิ่นอายสมัย meta แบบโคตรๆเนี่ยยังมีอยู่ ก็คือใส่ลั่นไวสองชิ้นเหมือนเดิมครับ ก็คือจะมี Recoil Booster จากปากกระบอกนะครับ ดูข้อเสียดิ โอ้โห สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวลำกล้อง สามห้าห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ข้อเสียก็หนักหน่วงเหมือนกันนะครับ ความแม่นยำลดลงเนี่ย ถ้ารวมกับเจ้าตัวปากกระบอกเนี่ย ความแม่นยำลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบเยอะมากๆนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันแทบจะหารครึ่งของตัวปืนเลยนะเว้ยนะครับ ก็เซตเนี้ยเนี่ยผมบอกเลยว่าคงความเป็นกลิ่นอายของ mg42 สมัยแรกๆที่มันโกงแบบที่มันเป็นมะเร็งประจำเกมแน่นอนนะครับ แต่เรื่อง damage ที่เขาโดน nerf ไปบางซีซั่นเนี่ย อันนี้คุณผู้ชมก็ต้องเอ่อเรียกว่าทำใจยอมรับนะครับ เพราะถ้า nerf damage ของแต่ง เอ็ม จี มันไม่มีชิ้นไหนที่เพิ่ม damage ได้เลย หรือเพิ่มตัวคูณได้เลยนะครับ ผมก็เลยจำใจที่จะแต่งให้มันลั่นไวเหมือนสมัยก่อนพอนะครับ แต่ก็ยังคงความแบบว่า พอเล่นได้อยู่นะครับ ผมก็เสริมด้วยความแม่นยำไปนะครับ แล้วก็ลำกล้อง เออไม่ใช่ลำกล้อง พานท้ายเนี่ยผมก็ใช้พานท้ายลดแรงดีด ลดตัวกระตุก แล้วก็เพิ่มแม่นยำนะครับ ก็เวลาเดินยิง เวลาบุกจังหวะบุกจังหวะเข้าทำเนี่ยอาจจะหนืดหน่อยเล็กน้อย ต่างกว่าเดิมประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมมองว่าถ้าตอนจังหวะคุณได้ยิง คุณแทบจะไม่ต่างจากสมัยที่มันเข้ามาแรกๆ แล้วมันยังไม่โดน nerf เลยครับนะ ผมบอกเลยเซตนี้นะครับ สุดยอดนะครับ แรงดีดโอเคดีเยี่ยม แม่นยำก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่เดิมๆนะครับ ถ้าปืนเนี้ยแม่นยำเดิมๆ มันไม่แบบต่ำกว่า สี่สิบ ไม่แบบอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันยังตรงเหมือนไม้บรรทัดอยู่นะ แต่พอถ้าคุณไม่ใส่เพิ่มความแม่นยำอย่างเงี้ยครับ ผมบอกเลยว่าใส่ลั่นไวสองชิ้นเนี่ย ความแม่นยำแม่งจะต่ำสามสิบใช่ไหมซึ่งต่ำสามสิบนี่มันน้อยมากๆนะครับสำหรับปืนยิงไกลนะครับ เข้าขั้นวิกฤตเลยก็ว่าได้นะครับเนาะโอเค เซตประมาณนี้ที่ผมจะใช้นะครับ ผมยังคงความเป็น mg42 สมัยก่อนด้วยลั่นไวสองชิ้น และนอกนั้นก็เสริมข้อเสียที่มันโดน nerf ไปนะครับ และก็ยังติด Disable ไว้เหมือนเดิมนะครับ เรียกว่าขาดไม่ได้นะครับ อารมณ์เหมือนกินข้าวแล้วต้องกินน้ำตามอะไรประมาณนั้นนะครับสำหรับ Disable ใน แอล เอ็ม จี ทุกกระบอกนะครับ ตอนนี้มันก็มี M เอ่อ Skin S Wall Night Hound กลับมาขายนะครับ ถ้าใครที่สนใจใครที่ชอบสไตล์แนวนี้นะ ก็จัดกันได้นะครับ แล้วผมก็ต้องแนะนำร้านเติมเกมอย่างร้าน Richman Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนั่นเองนะครับ มีอะไรก็ทักสอบถามแอดมินได้เลยว่าเติมอันนี้ใช้เท่าไหร่ หรือจะเติมเองผ่านเว็บไซต์ ทางการของร้าน Richman Shop ก็ได้นะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน rank กันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ mg42 ที่ผมลองของแต่งที่มันอาจจะไม่ได้หวือหวามาก แต่ยังคงความเป็นกลิ่นอายของ mg42 สมัยก่อนนั่นเองนะครับ อยู่ด่าน Combine นะครับ เกมนี้ผมอาจจะเดินแบบ ซ่าๆไม่ค่อยได้เนาะปืนมันค่อนข้างจะ มีเอ่อเขาเรียกความคล่องตัวที่ลดลงกว่าสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้อง เทพตอนยิงนะครับ แต่ก่อนจะยิงเนี่ยเรียกว่าอาจจะลำบากหน่อยนะครับ สวยอยู่ครับช็อตนี้ โอ้โห มันปืนมันหนืดเนาะ จังหวะสไลด์เนี่ยผมน่าจะโดนง่ายมาก โอ้แล้วเกิดอย่างไกลเลย เกิดสองสามรอบแล้วไกลมากๆครับ ไกลจากจุดเนี่ย เราเสียเปรียบมากเลย
โอ้โห โดนปืนอะไรเนี่ย โอ้โห โดนโอเดนนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหายถ้าโดนปืนนี้ โอ้โห ลูดไปเจ็บมากนะ แต่ว่าเจอเมตาทั้งห้องครับ มันก็จะมีภาพประมาณนี้ ครับ ดักแล้วกันครับ เดี๋ยวผมดักแถวนี้ อยู่ข้างบนปะเสียงมันอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ยผมยิงไม่โดนระเบิดสองลูก โอ้โห นี่ถ้ายิงแบบว่าไม่ว่าวสักหน่อยเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะมีเวลาหนีระเบิดนะครับ โอ้ยโอ้โห มีไกลๆทางนู้นอีก เราก็ลูดได้สองตัวแล้ว แต่มันมีไกลอีกนะครับ ผมดักประมาณทางนี้แล้วกัน เออขวาเข้า มีคนอ้อมข้างนอกมาด้วยนะครับ คือถ้ามันได้ยิงอ่ะ คือมันสุดอยู่แล้วตรงนี้ที่เรารู้กัน เออเขาสไลด์ไปแล้วเขาแบบ ผมยังไม่เห็นหัวเลยนะ แต่ยิงโดนผมได้เฉยเลย โอ้โห โดนดูดพอดีนะครับ แต่ก็ฆ่ามันได้อยู่ ดีกว่ามันไปยิงไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรนะ หลุมดำใส่เพื่อนนะ โอ้โห เรารูดไปก่อน เจอส่วนเข้าหัว คมคมแล้วแต่ละคน
แน่รอกระสุนหมดก็ยิงนะครับ อาหาอยู่ข้างล่าง สงสัยลงตรงหน้าผมพอดีแรงระเบิดยังเลยเข้าอยู่ โอ้โห ตัวผมกระตุก ขนาดใส่ของรถกระตุกมาเวลาโดนปืนแบบ พวกที่มันบัฟมาหลังๆนี่ก็ยังดู เยียนอยู่ โอ้โห อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ผมมองไม่เห็นเลยวะ กด อี เอ็ม พี แล้วมันเอา วี โทซ้ำนะ วี โทเพื่อนหรือ วี โทเราก็ไม่รู้นะ ก็ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมกด โนสโคป น่าจะออกเลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ทันนะ มัน มันยกช้าไปหน่อย เราต้องทนใช้ยกช้าเพราะว่า โอ้ไฟไหม้ ออกไม่ทันนะครับ โดนไฟ ถ้าผมออกผมก็ไม่ได้นะครับ ไฟก็เจ็บอยู่ดี ก็วัดใจไปเลยแล้วกัน มีปืนคู่อยู่นะ น่าจะชาร์จจุดให้เพื่อนได้นะ เดี๋ยวยิงได้ละ โอ้โห ผมกดปืนคู่จะสวนบ้างแม่งเสือกพีคมา โอ้โห นอนอยู่สองตัวนะครับ ซ้ายอีกหนึ่งตัว นัวมากเกมนี้ จังหวะเราเข้าแล้วเราโยกเยอะไม่ได้นะครับ ไม่ได้คล่องตัวเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ โอเค ประมาณนี้ครับ จังหวะมันค่อนข้างจะขัดใจผมนะ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นปืนที่มันติดมือเนาะ เวลายก เวลาซูม เวลายิงเนี่ย ชอบให้มันติดมือนะครับ พอมาเล่น mg42 ที่แบบมันเป็นปืนที่เน้นแบบว่า ไม่ค่อยจะมีจังหวะแบบคล่องตัวใช้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยดูแบบว่า เล่นแล้วดู drop ๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะ แต่ผมมองว่า ทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วว่าทำไม มันถึงคนเล่นน้อยลงนะครับ ถ้าจะแต่งให้มันยิงได้เร็วยิงได้รัวเหมือนเดิม และกระสุนตรงเหมือนเดิมเหมือนสมัยก่อน มันก็ต้องแลกนะครับ ทำให้ความคล่องตัวเนี่ยลดลงนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่นี่อืดมากนะครับ บางจังหวะเนี่ยผมแทบไม่ถือเดินเลย ถ้าสังเกตนะครับ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะ damage ก็โดนไปเยอะ ไอ้โดน damage เนี่ยมันแก้ยาก เพราะมันไม่มีของแต่งเพิ่มตัวคูณเลยปืนนี้นะครับ โดนพวกความแม่นยำ โดนพวกระยะมันจะแก้กันได้นะครับ แต่พอโดน damage ไปมันมีอยู่ซีซั่นสองซีซั่นมั้ง ที่โดนตัวคูณหรือโดนลด damage ไปเลยเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับ แต่โดนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเบาลงเยอะนะครับ มันก็มีกลิ่นอายในเรื่องของการยิงที่รวดเร็วเหมือนเดิม แล้วก็แม่นยำตรงแบบไม้บรรทัดเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่สิ่งที่เสียไปก็จะมี damage นะครับ แล้วก็ความคล่องตัวโดยรวมที่ออกไปเยอะมากๆ และความแม่นยำที่ลดลงมหาศาลนะครับ ประมาณนั้นเนาะสำหรับเอ่อ mg42 ในตอนนี้นะครับ ถ้าจะแต่งให้มันมีเค้าโครง mg42 สมัยก่อนจริงๆเนี่ย ผมว่าของแต่งชิ้นเนี้ยมันก็น่าสนใจนะครับ แต่ก็สายแคมป์มันน่าจะชอบที่ไม่ได้แบบเดินบ่อย โยกบ่อย move บ่อย ไปย้ายจุดย้ายที่บ่อยแบบผมอะ ผมจะติดสไตล์แบบบุกๆแบบเข้าๆแบบนัวๆข้างในไปหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ยืนจุดดีๆ ผมมองว่าเซตเนี้ยเข้ามือแน่นอนนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีของแต่งเซตไหนแนะนำนะครับ ใครที่เป็นเมน mg42 มาแนะนำของแต่งให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือแนะนำผมกันได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ